กำเนิดโลกและมนุษย์ โลกถือกำเนิดมาได้อย่างไร กำเนิดขึ้นมาตอนไหน หลายๆท่านก็เคยสงสัยอย่างนี้ นักวิทยาศาสตร์หลายท่าน ได้พยายามศึกษาค้นคว้าต่างๆนานา แต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปที่แน่ชัด นอกจากนี้ยังรวมถึงว่ามนุษย์ กำเนิดขึ้นมาได้อย่างไร มีวิวัฒนาการมาจากอะไร แต่ยิ่งค้นคว้าก็ยังไม่สามารถหาข้อสรุปชี้ชัดไปได้อย่างชัดเจน ข้าพเจ้าเคยได้เปิดไปเจอคลิปคลิปหนึ่ง ซึ่งได้มีการขุดค้นพบเครื่องมือเครื่องใช้ของมนุษย์ เท่าที่จำได้ก็น่าจะเป็นค้อน มันเป็นค้อนที่เป็นเครื่องมือช่างแบบที่เราเห็นเห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี่แหละ ซึ่งมันถูกฝังอยู่ในชั้นหิน และจากการยืนยันของนักวิทยาศาสตร์และผู้รู้ต่างๆ ต่างก็ยืนยันว่าของที่ค้นพบในชั้นหินนี้ อยู่ในชั้นหินที่มีอายุนับหลายร้อยล้านปี ตามหลักวิทยาศาสตร์กล่าวว่าในช่วงนั้นยังไม่น่าจะมีมนุษย์ถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ จึงเป็นเรื่องที่น่าฉงนเป็นอย่างยิ่ง เกี่ยวกับการกำเนิดของโลกและมนุษย์ กำเนิดโลกและมนุษย์ พระอาจารย์กล่าวว่า ในอัคคัญญสูตรพระพุทธเจ้า ตรัสถึงการกำเนิดโลก และการกำเนิดของสิ่งมีชีวิต ทรงตรัสกับวาเสฏฐสามเณร และ ภารทวาชะสามเณร จริงๆแล้วสองท่านนี้ไม่ใช่เด็ก ท่านทั้งสองเป็นอาจารย์ใหญ่สอนไตรเพท พอได้ฟังเทศของพระพุทธเจ้าแล้วก็เลื่อมใส จึงได้ขอบวช เนื่องจากว่าเป็นคนนอกศาสนา จึงต้องอยู่ติทิยปริวาสเก้าเดือน ทั้งสองจึงบวชเป็นเณรก่อน ด้วยความที่เป็นอาจารย์ใหญ่มาก่อน ปัญหาแต่ละอย่างของท่านจึงลึกซึ้ง พระพุทธเจ้าจึงต้องตรัสถึงกำเนิดโลกว่า มนุษย์เกิดมาจากอภัสราพรหมที่ลงมากินง้วนดิน เนื่องจากไฟบรรลัยกันไหม้แล้วฝนใหญ่ตกทับ ทำให้ง้วนดินนั้นมีกลิ่นหอมมาก ขนาดอาภัสราพรหมได้กลิ่นยังทนไม่ได้ต้องลงมาชิม พออาภัสราพรหมกินของหยาบเข้าไป กายทิพย์ก็เลยหยาบขึ้น เมื่อกายทิพย์หยาบขึ้นรัศมีก็หายไป จึงได้เกิดพระอาทิตย์และพระจันทร์ขึ้นมา ไม่อย่างนั้นตัวเองก็ไม่รู้จะอยู่อย่างไร เพราะมีแต่ความมืด พอกินไปกินไป ง้วนดินเกิดหมด เกิดเป็นเถาดิน เถาดินหมดก็เกิดเป็นเครือดิน กินไปเรื่อยๆ ร่างกายก็หยาบขึ้น เพศปรากฏขึ้น เมื่อเพศปรากฏขึ้น ต่างฝ่ายต่างมองนิมิตของอีกฝ่ายหนึ่ง เกิดความสนใจ ไปจับจับคำคำเข้า ก็เกิดความกำหนัด จึงมีการเสพเมถุน มีลูกมีหลานสืบสกุลกันมา ช่วงแรกๆของการเป็นมนุษย์นั้น การทำมาหากินไม่มีความลำบาก เพราะมีข้าวสาลีรวงโตๆไม่ต้องไถ เป็นเมล็ดข้าวสารออกจากรวง ไม่มีเปลือก ขาวสะอาด ไปรูดมาหุงกินได้เลย ต่อมาด้วยความขี้เกียจของคนผู้หนึ่ง ขี้เกียจไปเก็บข้าวบ่อยๆ จึงนำมาตุนไว้ แล้วก็ชักชวนผู้อื่นให้ทำแบบนี้บ้าง ด้วยกรรมที่กระทำนี้ ทำให้เปลือกข้าวเกิดมาห่อหุ้มเมล็ดข้าว ก็เลยต้องลำบากคนรุ่นหลังต้องมาตำข้าวสีข้าวกันอีก พอผู้อื่นผ่านมาเห็นบุคคลเสพเมถุนกันเข้า ก็เอาฝุ่นโรยใส่บ้าง ถมน้ำลายใส่บ้าง โยนขี้โคใส่บ้าง พร้อมกับว่าเป็นคนชาติชั่วจงชิบหาย พวกเขาเหล่านั้นก็เลยต้องสร้างบ้านเรือนขึ้นมา เพื่อที่จะไม่ให้คนอื่นเห็นการกระทำของตน เมื่อมีบ้านมีเรือนเกิดขึ้น มีการกำหนดว่าเขตนั้นเป็นของฉัน เขตนี้เป็นของเธอ เมื่อตกลงกันไม่ได้จึงลงไม้ลงมือกัน สุดท้ายก็มีคนมาห้ามปราม มาชี้แนะ ว่าใครควรจะได้เท่าไร ก็เลยยกให้ผู้ฉลาดผู้นั้นเป็นผู้นำ จึงเกิดมีผู้นำมีกษัตริย์ขึ้นมา เพราะความหลงถึงได้กินง้วนดินในตอนนั้น พอกินแล้วรัศมีกายก็หายหมด เหาะกลับไม่ได้ตัวก็หนัก จึงได้กำเนิดพระอาทิตย์กำเนิดพระจันทร์ขึ้นมา พัฒนาการของการมนุษย์เป็นอย่างไร พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อย่างละเอียด เนื้อหายาวมาก สรุปแล้ว รัก โลภ โกรธ หลง กินทันทีที่เราเกิดเลย มนุษย์รุ่นแรกๆ น่าจะยังไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ เพราะว่ามาจากข้างบนทั้งนั้น แต่พอสร้างกรรมเข้า เศษกรรมจึงทำให้เกิดการเจ็บป่วยขึ้นมา ถาม เขาจำกันได้ไหมว่าทำกรรมอะไรไว้บ้าง ตอบ หาคนจำได้ยากยกเว้นอย่าง พระนางพิมพา พระมหากัสสปะ พระนางภัททกาปิลานี พระโมคคัลลานะ พระสารีบุตร ทั้งห้าท่านนี้ได้อภิญญาใหญ่ สามารถระลึกชาติได้ไม่จำกัด เช่นเดียวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นอกจากนั้นท่านอื่นๆ ระลึกชาติได้จำกัด บางท่าน ระลึกได้แสนชาติบ้าง ได้หนึ่งกัปบ้าง สองกัปบ้าง สามกัปบ้าง สี่กัปบ้าง ห้ากัปบ้าง สิบกัปบ้าง จนถึงร้อยกัปบ้าง ยุคต้นกัป ต้นโลกจริงๆ เมื่อไฟบรรลัยกันถอยกลับดับแล้วก็มีฝนตก พื้นดินก็สุก เมื่อถูกฝนก็มีกลิ่นหอมฟุ้งกระจายไปทั่ว พรหมที่หมดวาสนาบารมีก็จะลงมาเกิด หาพ่อแม่เกิดไม่ได้ ต้องลงมาในฐานะเป็นพรหม เวลานั้นพระอาทิตย์พระจันทร์ยังไม่มี แต่มีแสงสว่างในตัวของผู้ที่มาเกิดนั้น ต่อมาก็เกิดเป็นเพศหญิง เพศชาย ความรัก แสงสว่างในตัวก็ดับ มีแต่คนสัตว์ยังไม่มี แล้วต่อมาพระอาทิตย์ก็เกิดขึ้น พอตอนเย็นพระอาทิตย์ตก พระจันทร์ก็เกิดขึ้น ระหว่างนั้นยังมีแต่คนไม่มีสัตว์ แล้วต่อมาพวกเกิดแล้วตาย ตายแล้วเกิดมาชั่วหลายอายุ ศีลธรรมยังมีอยู่มากในตอนต้น ตายจากคนก็เป็นเทวดาหรือกลับไปเป็นพรหมตามเดิม ต่อมาพวกสัตว์นรกหมดกรรม มาเกิดเป็นเปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นคนบ้าง ตอนนี้โลกเริ่มยุ่ง พอโลกเริ่มยุ่ง ตอนนี้สิเกิดการทำบาปอกุศล ตายไปลงนรก เกิดเป็นสัตว์นรก เป็นเปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน และตอนนี้แหละ สัตว์เดรัจฉานจึงมีและถือกำเนิดเกิดขึ้นบนโลก ที่มาธรรมปฏิบัติเล่มที่สามสิบสี่ หน้า สามถึงสี่ รวมคำสอน หลวงพ่อพระราชพรหมยาน พระมหาวีระถาวโร วัดจันทาราม หรือวัดท่าซุง